ตอนที่ปีศาจแดงตระเวนหานายทวารมาเฝ้าเสาเองก็เล่นปฏิเสธข้อเสนอแบบดื้อๆผ่านไปไม่ถึงฤดูกาลเหมือนว่าไอ้หนูรายนี้จะเพิ่งคิดได้เพราะว่าเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ต่อสื่อว่าอยากจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครับเอ้าไอ้หนูเอ็งสับสนอะไรกับชีวิตหรือเปล่าเนี่ยย้อนไปช่วงก่อนเปิดฤดูกาลชื่อของไซองซูซูกินายทวารดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นวัย 21 โผล่ขึ้นตัวเต็งย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะตัวแทนดาบิดเดเกอาครับแต่สุดท้ายดีลดังกล่าวก็ล่มเพราะว่าไอ้หนูวัย 21 รายนี้ไม่อยากจะย้ายมาเป็นตัวสำรองหรือเป็นมือ2ต่อจากใครเนื่องจากซูซูกิต้องการโชว์ฝีมือเพื่อติดทีมชาติญี่ปุ่นลุยศึกโอลิมปิก 2024 ครับอย่างไรก็ดีหลังจากนั้นเจ้าตัวย้ายออกจากอุราวะเลสในเจลีกไปร่วมทัพกับแซงทุยดองในลีกเบลเยียม 1 ฤดูกาลซึ่งที่นี่เขาได้รับหน้าที่เฝ้าเสาไปแล้ว 4 เกมโดนยิงไป 6 ลูกเก็บได้ 1 คลีนชีทแม้ว่าจะได้ลงสนามเฝ้าเสาไปบ้างแต่จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่เจ้าตัวกล่าวกับสื่ออย่างโวบอลบิลกี้ในลีกเบลเยียมก็เผยว่าฝันของเขายังคงอยากจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครับเจ้าตัวพูดด้วยว่าฝันของผมคือการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งหนึ่งผมเคยได้รับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าผมปฏิเสธโอกาสครั้งก่อนไปแต่ผมจะต้องกลับไปค้าแข้งที่นั่นให้ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับสไตล์การเล่นของไซอองซูซูกิหมอนี่เป็นโกที่มีทักษะในการออกบอลด้วยเท้าและมืออย่างแม่นยำซึ่งสามารถสร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับจะว่าไปสไตล์นี้มันคุ้นๆไหมครับแฟนบอลผีแดงแหม่น่าเสียดายนะครับถ้าวันนั้นเองไม่ปฏิเสธแมนยูวันนี้ฝันของเองน่าจะเป็นจริงไปแล้วไอ้หนูเอ้ยเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ